แล้วก็มีนั่งโพสท่า โอเค นี่โอ้ น่ารักน่ารักนะครับบรรยากาศช่วงแรกครับผม โอเคนะครับขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกเชือกด้วยครับตอนนี้เด็กๆคนไหนอยากจะถ่ายรูปคู่กับช้างจับสัมผัสให้รางวัลกับพี่ช้างน้องช้างนักแสดงนะครับถ่ายรูปกับพี่ช้าง วันนี้พี่ช้างจะมีของรางวัลมอบให้เด็กๆหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวพี่ช้างนะครับจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับนะครับ วันนี้ก็หลายท่านหลายคนก็หลายครอบครัวนะครับบรรยากาศนะการแสดงของช้างเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมกิจกรรมของโครงการ Elephant World นะครับการแสดงของช้างก็เปิดทำการทุกวันนะครับเพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนนะครับโครงการ Elephant World นะครับผมนะครับเราเปิดทำการแสดงของช้างนะครับทุกวันวันละ2รอบ 10 โมงบ่าย 2นะครับผู้ปกครองคนไหนที่อยากจะเลี้ยงช้างก็มีอาหารช้างนะครับมีอ้อยให้ ทุกคนได้ซื้อป้อนเลี้ยงช้างกันได้เลยนะครับผมนะครับอาหารช้างก็ไม่ฟรีนะครับจำหน่ายมัดละ20 บาทเนาะนะเพราะเงินส่วนนี้ก็จะเข้ากองทุนดูแลช้างเพราะเราเปิดให้ท่านเข้าชมฟรีแล้วเลี้ยงอาหารช้างท่านซื้อป้อนช้างหน่อยเนาะมัดละ20 บาทนะครับมัดละ20 บาทนะครับผม อาจจะแจกฟรีก็ โอ้ ผมไม่ได้แจกฟรีนะครับอ้อยนะ ใช่ไหมครับคุณไพฑูรย์
ให้บาปหลาย
ให้บาปหลายเนาะให้บาปหลายซอยแน่ซอยแน่ครับผม
เอาสิให้แจกทุกอย่างบ่
เอายังไงก็แจกแล้วก็ฟรีแล้วเข้าชมฟรีอ้อยก็ขออย่างเดียวเนาะขออาหารช้างให้ท่านได้ซื้อป้อนช้างกันบ้างนะครับผมมัดละ20 บาทนะจ๊ะโอเคครับ
เดี๋ยวคุณแม่
เช็คช้างอยู่กี่เชือกครับกี่เชือก
21ครับผม
21ครับคุณแม่21เชือกครับตอนนี้
คุณแม่21เชือกครับผม คุณแม่เช็คช้างแล้วคุณแม่จะมีรางวัลพิเศษให้กับช้างอีกแน่นอนเป็นแน่แท้ ยอดทองขอบคุณครับผมขนมฟรี4ห่อใหญ่แล้วก็สตางค์ไม่ได้นับครับผมเยอะเลย คือรางวัลนะครับทุกคนมาด้วยใจนะครับผมมาด้วยใจมามอบให้เด็กๆนะครับผม ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวมอบให้เด็กอย่างเดียวมอบให้ผู้ปกครองด้วยนะครับผู้ปกครองก็ต้องได้รับด้วยต้องทานด้วยเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับคุณพ่อสิริพงษ์นะคุณแม่ดุษณีงามศรีกิติโชติครับผมนะครับ แม่พระของช้างจากนครปฐมนะท่านมานะครับขับรถตู้ส่วนตัวท่านมาโดยตรงนะครับเพื่อมามอบของรางวัลให้กับเด็กเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆครับผมซาบซึ้งในน้ำใจนะครับของท่านมากเลยนะครับขอบคุณและก็แม่ FC นะครับเพราะยุคปัจจุบันนะครับมี FC หลายๆท่านนะครับมา support ดูแลช้างนะครับก็ต้องข อบคุณนะครับ ถ้าเป็นความประสงค์ของท่านเนาะนะครับถือว่ามาช่วยกันดูแลนะครับนะฮะดูแลแล้วก็สนับสนุนโครงการต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะครับ มาอาเจียมแม่กับแม่เด้อแม่ก็แน่นก่อนเจ้าเด้อครับมาอาเจียมนะครับเด็กน้อยมาเยอะนะครับ พี่น้องควานช้างก็ดูแล นะครับ เด็กๆนะครับ ดูแลช้างท่านนะครับ เวลานะครับรับรางวัลนะครับ น้องๆเด็กๆก็ดูด้วยนะครับ Safety first ความปลอดภัยต้องมาเป็นที่หนึ่งครับผมนะครับแม่เอ้ยช่วยแม่ นะครับอย่าเสียมาสตางค์ได้ <laughs> เสียก็แน่นเด้อสตางค์กับพื้นแม่ก็แน่นความปลอดภัยที่สุดครับผมนะครับ ปลอดภัยที่สุดครับ ครับ
ก็ ผู้ปกครองเองนะครับ ก็ดูลูกๆของท่านด้วยนะครับระมัดระวังกันนิดนึงเนาะนะครับเพราะช้างนะครับก็
ครับผม ครับครับ
จริงอยู่นะครับว่าเชื่องทุกเชือกนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ แต่ก็ระมัดระวังนะครับ เวลาป้อนอาหารช้างนะครับ ก็อย่าทำยึกยึกยักยักนะครับ อย่าแกล้งช้างนะครับ อย่าแกล้งช้างเด็ดขาดเด้อนะครับตะป้อนก็ป้อนให้มันไม่รู้มือนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ
ครับผมนะครับก็ ทั้งผู้ปกครองนะครับท่านก็ต้องดูแลนะครับพี่น้องชาวช้างก็ต้องดูแลนะครับดูแลทั้งสองฝ่ายนะครับระมัดระวังแล้วก็อัฒจันทร์ด้านบนเนาะผู้ปกครองก็ต้องดูลูกหลานด้วยนะครับเดี๋ยวพลัดตกลงได้นะครับ
โรงเรียนวัดจินดาค่ะ
เพราะอุบัติเหตุก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นได้ทุกวินาที
ไม่ใช่ค่ะ โรงเรียนวัดเขาไม่ให้เข้าเข้าไม่ได้ แค่ซุ้มประตูก็เข้าไม่ได้แล้วอย่า
ครับผมนะฮะ เราถือว่านะครับอุบัติเหตุนะเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ
โอเคครับควานช้างครับแค่นี้ก่อน
เด็กชายแหยม
พี่น้องจ๋าสำนีก่อนนะครับ
นะครับถอยก่อน
เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมต่อเนาะสิได้
แหยมค่ะ
ควานช้างครับถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อนแล้ว
ถอยแล้ว สำนีก่อน
นะครับจะได้รันต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องจากพักผ่อนก่อนครับ
พักผ่อนครับเดี๋ยววันนี้ถ้าหากว่าท่านไม่ รีบกลับนะวันนี้ช้างที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาช้างมาร่วมกิจกรรมข้างในนี้ด้วยนะครับก็ฝากควานช้างด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับ ฝากช้างด้วยนะครับผม
บ้านน้องอาจจะเลือกแย่
วันนี้ได้เล่นทั้งวัน
วันนี้ กิจกรรมทั้งวันครับกิจกรรมทั้งวันครับ
โอเคครับพอก่อนครับกลับก่อนแล้วเด็กหญิงพลอย เด็กหญิงพลอยกลับก่อน
หญิงพลอยเด็กหญิงน้ำเพชรเด็กหญิง
แล้วเด็กหญิงพลอยจากโรงแม่เรียว
ซ้ำแล้วไม่ ปีหน้าใส่ไม่ได้แล้วไอ้อ้วนหนู
แต่งชุดมาอย่างสวยงามนะครับ
ใส่ไม่ได้นะคะ
มาในชุดที่แต่ละกิจกรรมครับผม
เด็กหญิงพลอยพอก่อน
ตอนนี้เด็กชายนิ่งหน่องก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะโชว์ความสามารถให้ได้ชม
น้อง
โอ้
ถอยก่อนครับถอยก่อน
ชุดไม่ได้รีดค่ะ
อนุบาลเด็กหงส์นะครับนิ่งหน่อง จะมาโชว์ความสามารถนะครับในการปาลูกโป่งให้ นะครับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆได้รับชมกันนะครับทุกท่านทุกคนที่มาเป็นกำลังใจนี้ได้ชมกันครับ
เด็กชายนิ่งหนองหล่อมาก
ต่อไปนะครับมารับชมความสามารถของช้างโชว์นี้กันต่อเลยก็ได้กันนะครับขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจกับช้างปาลูกโป่งนะครับนางพลอยนิ่งหน่องนะครับหรือนะครับ น้ รว เด็กชายนิ่งหน่อง โอ้นักเรียนวัดบอกนรวนักเรียนวัดครับผมเด็กชายนิ่งหน่องอ่ะโชว์ความแม่นยำช้างปาลูกโป่งแตกทุกคนเสียงเฮด้วยนะครับผมนะครับลูกโป่งแตกเสียงเฮกันด้วยนะครับตอนนี้ยังวอร์มก่อนเครื่องยังไม่ร้อน ยังไม่ถึงครับเบา นิ่งหน่อง โอ้ เฮกันดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนวัดหน่อยครับผมเด็กชายนิ่งหน่องโย่ แม่นนะครับแม่นหน่อยไม่ถึง ไม่เหลือครับโอ้ มาแล้วครับมาอีกสองลูกเลยเยี่ยมมากนะครับตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้ว นักเรียนวัดของเราก็เก่งเหมือนกันครับผม
ช้างต่อ
นักเรียนวัดก็ไม่เคยยอมครับโอ้เหลืออยู่สองลูกเอาอีกไหมครับเอาอีกอ่ะเอาอีกได้จัดให้ต่อครับโอ้โหของขึ้นของแรงช่วงปลายนี่เอง นะครับของแรงช่วงปลายๆนี่เองครับผมเอาแค่นั้นก่อนนะครับเอาลูกดอกแค่นั้นก่อนนะครับเพราะลูกโป่งเหลืออยู่แค่สองลูกนะครับ นิ่งนองนะครับ แม่นยำแม่นยำต่อนะครับอีกสองลูกครับลูกโป่ง
ขอบคุณผู้ประกอบการร้านค้าพี่น้อง
ยังครับ
ทีมงานคณะ
หมดไหมครับอีกสองลูกหมดไหม
สถศึกษาทุกคน
นิ่งนอง
รวม
นิ่งนอง
กิจกรรมวันเด็ก สนามแสดง
นิ่งนอง
นะครับ
ไม่หมดครับยังอยู่สองลูกครับ
ที่บริเวณสนามแสดงช้างเรา
เรื่อยๆถูกไม่ถูกนะครับความ
ของ
แม่นยำครับ
พี่น้องประชาชนนะครับศิลปะสำหรับแขกในช่วงนี้ขอเชิญนะครับผู้ปกครองและเด็กๆเข้าไปที่สนามแสดงช้างชมการแสดงร่วมกิจกรรม วันเด็กแห่งชาตินะครับและอย่าลืมไปถ่ายรูปที่หอสูงนะครับบริเวณลาน โล่งแจ้งหน้าหอชมวิวมีของเด็กเล่นให้เด็กๆขึ้นไปนั่งถ่ายรูปเป็นที่ระลึกวันเด็ก 2567 มีช้างมีม้า มีไก่ มี
ต่อไปนะครับปาลูกโป่งเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นช่วงนะครับงานด้านศิลปะนะครับเดี๋ยวจะเป็นการวาดภาพวาดรูปของช้าง
หมา มีแมว เป็นของเล่นเด็กๆนะครับ 17 12 ชิ้นนะครับอยู่ด้านหน้าหอชมวิว
นะครับเป็นช่วงที่ช้างวาดรูป เชิญเด็กๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมภายในกันต่อเลยนะครับผม
สีสันสวยสด ถ่ายรูปภาพงดงาม มีรถรางบริการ
ถ้าพบของรางวัลเยอะๆเราก็อยากจะแจกนะครับ
รถรางก็
เป็นพี่น้อง
บริการน้ำมันหมดนะครับน้ำมันหมดก็จอดเติม
พี่น้องก็อายุ24 ปีนะครับผม เป็นชาย
ขอบคุณ
นะครับ
ทุกภาคส่วนที่สนับสนุนเป็น
นรวนะครับย่อมาจากนักเรียนวัด
ของกิน มีไอศครีม
ของนักเรียนต่อนะมีตังค์อยู่หลายนะครับแบงค์ร้อยอยู่หลายใบอยู่
ก๋วยจั๊บ
ไม่สนับสนุนให้เข้าไปใกล้
ขนมแจกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆผู้ปกครองมาถึงเร็วก็รับ
ครับผม เป็นแสงของคุณ ครับ
ของแจกจากผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่ด้านในโครงการไปด้วยนะครับ
ทั้งสองเชือกนี้เป็นช้าง เพศ ผู้นะครับแต่ ไม่มีงาเรียกว่าช้าง สีดอครับผมจำไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะถามตอบน้องๆ
สถานที่ที่จัดกิจกรรมวันเด็กประจำปีนี้ประกอบไปด้วย
เพศผู้ไม่มีงาเรียกว่าช้างสีดอ
1 องค์การบริหารส่วนตำบลกระโพโดยนายสุริยะร่วมพัฒนา
มีงา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ ให้ความสำคัญกับวันเด็ก
ครับ
ทุกปีนะครับ
ครับและช้างเพศเมีย
สถานที่ที่ 2 โครงการคชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสุรินทร์
ช้างพังครับผม จำไว้นะครับ
ก็มีกิจกรรมวันเด็กนะครับ
ถูกต้อง
และสถานที่ที่ 3
และช้าง แอฟริกา
โครงการโลกของช้างโดยนายพรชัยมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ครับ ช้างไม่มีสายพันธุ์ครับ ช้างมีสองสายพันธุ์นะครับเอเชียแล้วก็แอฟริกาเท่านั้นนะครับผม
ก็ให้ความสำคัญกับวันเด็กทุกปี วันนี้ ให้เข้าชมฟรี ขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนสนับสนุนกิจกรรมวันเด็ก
ขนาดมีทั้งเพศ
ท่านที่เดินทางมาถึงในช่วงนี้ขอยินดีต้อนรับและแนะนำท่านเข้าสู่ด้านใน
ครับผมมีทั้งเพศเมียก็มีขนาดนะครับผม
วันนี้เข้าชมฟรีนะครับ ผู้ปกครองเด็กๆนักท่องเที่ยวเข้าชม
ขอเสียงเพชรบุรีรัมย์นะครับ
ฟรี ยกเว้นจะนั่งช้างมีค่าใช้จ่ายที่จุดนั่งช้าง
นี่